ก็นั้นพี่ซาลีอยู่นี่
มาถึงก็แกะรถก่อนแล้วครับ
หัวแล้ว
ที่ ที่เก่าเวลาใหม่ นะ
ดีกันรถอีก เฮ้ยกาวสภาพกาวรถมาอย่างวะ
บางคนก็เพิ่งได้ออกจากบ้านนะครับ
ซูซูกิเหรอ ไม่ได้ เบรกเบรก เออ มันเหลือทรงเดิมเลยนะ
โยมกันนี้นะกะที่โดนเถาวัลย์ก้องคอล่ะเออ
รถมาแบบนี้ มาของหัวมา
เก้าโมงครึ่งเราอยู่ กาดอยู่ครับเดี๋ยวเราก็ ซื้อขนมของ ถวาย ทุกเจ้ากับนักเรียนอยู่นะครับ ไปต่อโกทู ขุนวิน เมื่อ
กูบอกกูเจอกี่เจอทุกคนฟ้าผ่าฟ้าไหม
เมื่อเมื่อสองไอดอลมาเจอกัน
ไอ้เด้า
บรรยากาศข้างทางครับ เอาเอาเอา น้ำหนึ่ง นับยังนับยัง อยู่สวยๆนับยังนับยังหนึ่ง
สอง สามสี่ ห้า โอ้โหทึกตัวใดน่ะ มีวิดีโอ ว้าโอ้ยแห่เลยเว้ย มันมันนับวิอยู่อ่ะ
ตอนนี้เราเจอแล้วครับ ไม่ใช่เจอผู้ต้องหานะครับ โดนี่ครับ โด โดไม่รู้ล โดไม่ได้รวมของจริงนะครับนี่เดี๋ยว หา
ถึงว่านี่ได้มันอ่อนนะมันเลยนะ
ตอนนี้เราบันทึกวิดีโอไว้หมดแล้ว นี่โดนี่หายากนะครับก็ มันจะขึ้น ที่ชื้น นะอุณหภูมิเย็นๆโดนะครับ แต่ปกตินี้มันจะ มันจะออกหน้าหนาวนะครับแต่ตรงนี้ก็ มีอยู่ เดี๋ยวใครที่
ใส่หันแล้วนี่
<laughs> ใครที่ต้องการนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปดองก่อนนะครับ เขาให้กินนะ ตอนเย็นนะวันละหนึ่งเป๊กนะครับ วันละหนึ่งเป๊ก
ก็เมื่อก็เนื้อให้ดูผมเวทออกแล้ว
เอาไปหมดครับไปหมดหายาก คือผมไม่ใช้ครับผมเอาไปให้คนอื่นครับ
โอ้ในที่กลุ่มนี่แหละ
เอาจิกุง จิกุงก็เอา
มีตัว
อีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเจออีกแล้วครับของป่า ของป่าเจออีกแล้วครับ เห็ด
เจ้าทีมเปิดหาเปิดหู้วันลงนี่เป็นลงเฮ็ดของ
เห็ด โอ้ยน้อง ซื้อนะซื้อเอา ซื้อเอาซื้อเอา เยอะอ่ะเยอะอ่ะเยอะก็ซื้อเอา
กะถ้ามันกะเตียวลงไปแหมน้อยนะก็ได้แหมอ่ะ
คุณใจไปซ่อนลำพูนว่ะ
จังได
ตอนนี้มีว่ะ
ไป
ไป
มือมือมือมา
มาแล้วนี่ของป่าครับของป่า
มาถ่ายพี่
ไปไปไปตาม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมงกุ้ง
ตามตามไป นะครับ
น่าจะมีอยู่เนอะมันจุ่มนี้
นี่เราหาของป่าครับ เฮ้ยยู ไปยูฟอม
คนล้มคนล้มคนล้ม คนล้ม คนล้มคนล้มคนล้มอย่าห้ามคนล้ม
ได้ฟิวพอดีได้ฟิวพอดี
คนล้ม คนล้มคนล้ม คนล้ม
เฮ้ยคนล้มอย่าซ้ำดิเว้ย
จะกระโดดมาซ้ำอยู่บนเรือที่อยู่
เกาเห็น
คนล้มคนล้ม
เดี๋ยวนะ อุ
เอ้
ย
อ
ไอ้เนาะ
ที่ไหนไม่รู้นะ
ขับ ขับ ขับรถมาไม่ล้มเดินล้มเฉยเลย
ได้เหรอ
ฮะ
ตีมุกไก่ชายาแก้นะ
ทำไม
เฮ้ยยู
เอาเหรอ
มันมีเบอร์อยู่
เฮ้ยยู
จะไปล้มเนอะจะไปล้มเนอะ
ยู ยู
ล้มอีกสามเหรอ
ลองล้มลองล้มลองล้ม
คุณ
ลองล้มเหรอไอ้โดนไปแล้วล้ม
หนึ่งล้ม
หนึ่งรอบ
โอ้ยล้มละสามเอ้
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ก่อน
ไปเอาถ่ายรูปปู่กันก็ได้นะเดี๋ยวเขาจะว่าไอ้ปู่นี่มันอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ อันนี้คือรายการ Exclusive
สัมภาษณ์
ไลฟ์สดสัมภาษณ์ไลฟ์สัมภาษณ์สด
ผมสัมภาษณ์เองก็ได้ครับ
อ่าเอาละครับผม มีคำถามอะไรคาใจก็เชิญเลยครับ
เราจะแข่งกับโหนกระแส เป็นโหนกระสวย โวยกระปู เอ่อคุณนักครับ ไม่ทราบว่าที่ทุกคนว่าคุณเนี่ย เจ้าชู้หลายบ้านแฟนเยอะ จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ครับ
อ๋อ อ๋อใช้เสียงซาแท็กได้ไหม เสียงพื้นเมืองไงพื้นเมืองพื้น
อ๋อ
เออ
เมืองภูเขา
ได้ครับได้ได้ครับได้ครับ
ฮะโอ้
เออไม่ทำอะไรก็โอ้แล้วเหรอครับ
เออโอ้โอ้
โอ้ถ้าจะเยอะโอ้เลยใช่ไหม
โอ้ ไอมาโอเดอร์ตะกาแต่มาตะเบตะกาตะเบตะกา
อ่า อ๋อแรกๆต้องคนเดียวแน่นอนครับคุณจะสวิงกิ้งไม่ได้ครับอ่า
เออแน่นอนเออ
อยากทราบจำนวน
ตะกา
เฟด้วย
จำนวนเนอะ
จำนวนคุณก็ห้าสิบกว่าพรรษาแล้วนะก็น่าจะเยอะนะ
โอ้ย
อ่าเสียตัวตอนอายุเท่าไหร่ครับ
แค่จำนวนอ๋อตอนอายุสี่ห้าครับ
เอาอันนี้มาส่องดาวเลย
เสียตัวอายุสิบห้า
เขาเขากำลังไลฟ์สดอยู่เขากำลังไลฟ์สดอยู่มาทำอะไรเนี่ย
ทีมงานเอาฮูลิแกนออกไป
นั่นดูดูมูมีแฟนคลับด้วยดูดูดูมีแฟนคลับด้วยดูดู มีแฟนคลับด้วยเอาเอาเอา
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอาเอาเอา เอา เอามีแฟนคลับด้วยนะครับ อ๋อแฟนคลับเนี่ย ที่สถานที่เดิม แต่ เปลี่ยนเวลานะครับก็ มาที่นี่ก็หลายปีแล้วครับ ระยะระยะเวลา แปดแปดปีที่ผ่านมาครับ ศาลาตรงนี้ ต้องแวะทุกที หนึ่งสอง สาม
เดียวไงที่ไทยหูอยู่ฮะ
ไปโฮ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 
วิดีโอแล้ว
นุ่มอยู่ นุ่มอยู่ อ่ะนับหนึ่งสามโดดเลยนับหนึ่งสามโดดเลยหนึ่ง สองสาม
ว้า
โอ้ยได้สนุกหำ
อาหารหน่อยนะ
ก็เดี๋ยวไว้ผมไปพูดนี่นะ
ดัชมิลอ่ะ
ตอนนี้เรามาถึงจุด
ไอ้ที่ว่าก็
จุดหนึ่งในตำนานนะครับของ เส้นทางนี้
ห้อยบ้าไป
หลายคนอาจจะขับรถผ่านแต่พวกเราต้อง จอดทุกทีนะครับ
เอามาเอามา
ก็คือ นี่ครับ
แม่นหัวอะไรเงี้ยหนึ่ง
ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แต่ตอนนี้
หัวหัวอะไรเงี้ยใช่ปะ
มัน โดนไฟเผาตายไปแล้ว ก็เป็นต้นไม้ที่ ใหญ่มากนะครับก่อนนะครับ ก็กิ่งก้านสาขานี่อ่ะ โห เนี่ยครับสัจธรรมนะ ต้นไม้อยู่มาก็ อายุนี่ ก็น่าจะหลายร้อยปีนะครับ แต่ แต่ที่ ที่คู่ต้นไม้ต้นนี้ก็คือนี่ครับ ของป่า
เข้ามา
นี่ครับ
ไปหมดป่ามา
อะไรเอ่ยต้นอะไรเอ่ย ขำป้อม
ปีนี้น่าจะหนาว
ถ่ายรูปเหรอ
หนาว
ถ่ายรูปเหรอ
ได้ปีนี้น่าจะหนาวนะครับมาดูจาก อย่างนี้นะครับ
ธรรมชาติบำบัด
นี่ครับเดิมๆนะ ดูนะครับใครที่บอกว่ารถเรามา มาทีมผมมันต้องแบบโอ้โหจัดเต็มไม่ใช่นะครับนี่ครับ นี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ โน่นก็เดิมๆนะครับ ครั้งหน้า นี่ดูนะครับ
เว้ยก็ไม่ได้
เนี่ย
ร้านรถติดเอาหนัง
เนี่ย นี่ออกรถใหม่มาเลยนะครับมาเลย ที่นี่ที่แรกนะฮะหาแล้ว
ยัง ยัง ยังหัว
นี่ดูนะครับเนี่ยเนี่ย
คิดถึงไง
ตาไปเชาะได้วัน
กว่างดีๆกับดูฮักแค่ เป็นตัวเป็นจ่า หน้าแดงเราอ่ะ
ฮักกิ่งแล้วออกฮักกิ่งแล้วออกเออเออนั่นแหละ เออวิวงาม <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังหนึ่ง สอง สาม
ไม่ใช่ที่แค่โต
เดี๋ยวโดดโดดเลยเด้อ
เออโต๊ะนี่แหละ
โดดโดดเลยเด้อ อ่ะหนึ่งสองสามโดดไป
กินกินเมื่อเหมือนเหมือนตามผา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้มาแขวนเตะ
ได้ได้ได้
อันนี้นะครับบักแคนนะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่บอกแฟนเนี่ย
อันนี้ฮะ
อ๋อนี่ของจริงเนอะแกน้อยนะของจริงมัน
ไปเดี๋ยว เปิ้ล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลเดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีแกะ
มาแขวนมาแขวน
มันหายไปเป็นสิบ
มาแขวน
ไอ้
ให้เอา เนี่ย เนี่ยหน้าตาเนี่ยเขาว่าหน้าตาอาภัพ
จอดพักกันกลางดอยครับ
กิเลส
ฮะ
ต้นดู
นั่นใช่ครับคุณครู
ดูต้นไม้ครับเราชื่น
เอาภาพแท้ๆเด้อ
อ่า
เอาอะไรคิดสั่งมึง
โอเคเห็นต้นไม้แล้วก็สดชื่นแล้วนะครับ
อ๋อ ขอโทษ
อุ้ยใช่ครับ อุ้ย มีด้วย
แม่แพง
ยายุวัฒนะ
พูดไปได้นี่หลุมวางแน่
เออ
นี่นี่สัตว์ป่าสัตว์ป่าสัตว์ป่า เนี่ยนะของงามป่ะ
เยอะ
แซมโอ้
อันนี้ถ้าได้ความแล้วออกยาก
ถ้าได้คามเออ
ถ้าได้ความแล้วก็ไม่ได้ความละ
อืม
เขางง
นี่ดู
ที่ไหนแฮม
งามอยู่งามอยู่
เออเพื่อ
เอาอย่าพอพี่
งาม
อะไร
งามงามงาม
เออเดี๋ยวจะสอนคาถา
ดำน้ำ
นั่นนั่นก็ดำดำ
น้ำลึก
ดูมัน
น้ำลึก
ลึกแดดทั่วเหมือนงอนวะ
เข้า
อะไรนอนแจเลยอ่ะพวกพวกนอนแจเลยเนี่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 ย
เสียใจเขาอ่ะผมเสียใจ
เนี่ยเนี่ย ฮะ มันก็เย็นได้อยู่
เนี่ย
ร้อนมาถึงนี่เย็นเลยครับ มีน้ำที่ไหน
โอ้ผมได้เรื่องละ
ความสดชื่นมีที่นั่น
ยี่หัวถอยหลังจนโจด
ฟังมันแกจี้จี้นี่นะ
จี้จี้
จี้จี้
กูบอกไปจนแล้วเสียเวลากู
คนป่าคนป่าหาอะไรไม่รู้ดู
ปีนี้ได้ปันสองแล้วนะ
คนป่าหาอะไรไม่รู้
ให้เธอได้เจอ
Hey you Hey Hey you Where you come from Hey ยกนิ้ว
กว้างกว้าง
กว้างกว้าง
ทรงว่ะแซม
ได้ปันห้าก่อนนะ
ตอนนี้เราถึงที่พักระดับห้าดาวของเราแล้วนะครับ ก็ ห้าโมงเย็นแล้วตอนนี้แต่ว่ายังมีแดดอยู่
รวมกันอย่าง
ก็เป็น พืชผักสวนครัวเยอะแยะนะครับนี่
มันอ่ะเนี่ยกูซื้อมาสองอัน
เดี๋ยวเขาเรียกว่ามะน้ำมะน้ำ ดูครับโอ้โหลูก
กูบอก
นี่ครับเบลม
กูยิ่งอย่าง
มะน้ำมะน้ำนะฮะนี่มะน้ำ นะ อันนี้ก็เป็นควายนะครับ หัวขาดจะไคร้ก็มีนะครับ
ถ้าผมไม่ควายผมรักเดียวใจเดียวผมยอมครับ
<laughs> อันนี้ควาย
ใช่เลยควาย
นี่ที่พัก
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไอ้เว้น
สัตว์เบาๆหน่อย นี่ที่พักของเรา
บอกว่าสัตว์
ตัวนี้ลมเริ่มเย็นแล้ว พักของเรา
ห้องน้ำเพียบ
ห้องน้ำไม่มีแมงป่องใช่ไหม
ต้องตูมีไหม
ฮะ
ก็มีคงจะมีไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
มัน ไม่กลัวไม่กลัวมันกัดอะไรหรอกกลัวมันกลัวมันกัด
อ่าไม่กลัวหรอกก็ให้มันใหญ่สิ
<laughs> กัดแล้วกลัวมันจะใหญ่กว่าเดิม
คัตเตอร์ใหญ่
นะครับคนบางคนก็ หนีออกจากบ้านมาครับไม่รู้จะยังไงนะครับเนี่ย บรรยากาศ เถียงนา เถียงนาน้อย ยังไม่เสร็จนะครับดูบรรยากาศ สุดยอดนะครับ ที่ตรงนี้ก็เจ้าของเขาก็ อันไม่อยู่แล้วนะครับเจ้าของเขา
อยู่อยู่อยู่เว้ย
เนี่ย <laughs> เจ้าของเขาไม่อยู่ก็ปิดติดป้ายประกาศขายแล้วครับ ตารางวาละสามแสนนะครับ นี่ครับเห็นไหม มีเสียงน้ำตกด้วยนะครับใกล้ๆน้ำตก ฟังครับเสียงน้ำตกนะครับ ลม
โอ้ยมันยังมันลงอิ่มเหรอ
นอนนี่ เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับคืนนี้เรานอนตรงนี้ครับ เย็นมากครับ ก็บอกล่วงหน้ากับเจ้าของที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนนึงครับก็สภาพดูครับ เราก็มีไม้ขีดไฟมาด้วยหนึ่งอันนะครับ เราก็จะเผาจะ <laughs> เอาลุงลุงพันลงครับพันลงลุงทำอะไรอะลุง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
นะแล้วเจ้าของไปไหนเจ้าของไปไหน
เจ้าของยังยังไม่มาเลยครับ ผมเป็นพันโลง
อ๋อ เจ้าของนี่หนีเที่ยวบ่อยใช่เหรอ
เอ่อไอ้เจ้าของนี่มันชั่วมากเลย
ได้ข่าวนะได้ข่าวว่าอย่างนั้นอ่ะ
ว้ายเดี๋ยว สามอีกสามอีก
ใคร นี่ตูไม่เหรอ
เกินสามเต็นท์ น้ำมัน ไอ้ที่ตกไหนกับหัวนะ
นั่นไง ปุ่น
น้ำโคสีเขียวเลยอ่ะ
หน้าไม่วิตามินซีน่ะ
นี่
พวก เหรอ
คือบรรยากาศ เดิมๆนะครับ แล้วก็ที่เดิมแต่เวลาใหม่วันใหม่ แต่ยังไง คืนนี้ตีสามเขาก็ลุกมานอนร้องไห้อีกนะครับ
คนไหนคนไหนคนไหน
ครับ อย่างน่ะ อ๋อ โอเคโอเค
เอาผมมาเพลงตีสี่ตีสามหาตายยัง
บรรยากาศยามเย็น ตอนนี้ก็หกโมงเย็นนะครับ ที่พักระดับห้าดาวของเรา ฟังดีๆครับ มีเสียงน้ำตกด้วยนะครับ
จะจะจะ
ลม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 เลย
เสือ
เข้า
กับข้าวมันมีหลายอย่างนะครับ ข้าวในดอย นี่มีลาบปลาปลาดิบนั่นลาบปลาคั่ว นะอันนี้ลาบอีสานแต่เป็นลาบหมูยออีสาน
เบ๊เบ๊เบ๊ เบ๊ กับดอกโซ่เปิงเหรอ
แต่
ใบเดียวอะบอก
กินได้
อ่ะจิ้มน้ำเหรอ
อันนี้ก็มี ส้มตำดอย
ชิมน้ำชิมน้ำ
แม่
คุณก็จิ้มสิ
ไม่เป็นไรผมกลัวผมกลัวอย่างเดียวนะคุณอะตำเมื่อไหร่นะตำระเบิดทันที
ตำระเบิด ถูกต้องนะครับ
บนส้วมอ่ะ
เออ เห็นป่ะ
เก็บเก็บน้ำ
คือ
ฮะ
เกม
เต็มเหรอ
ได้กะ ว่าผมเมาวะ
อันนี้ฝนก็จะตกแล้ว
ถ้าบอกเกมกูอีเต็กกูขี้ไปเดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันไม่ได้ใส่อย่างไง
โอ้ความไหมปะ
แสงจันทร์กระจ่า
เออแล้วแต่ชกไป
ง ส่องมนทาง
ฮะ
เออมาเอากูใส่ไปแล้วห้าบาท
สัญจ ร คิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง